ที่เชียงใหม่จะพูดถึง แหล่งท่องเที่ยวช่วงกลางคืนเนี่ยนอกจากเป็นที่บันเทิงแล้วเนี่ยก็จะมีการเรียนรู้เรื่องของอย่างเช่นไนท์ซาฟารีเช่นเดียวกันใช่ไหม
ค่ะ ไนท์ซาฟารีค่ะคุณนะคะท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็ประชุมการพัฒนากิจกรรมของเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเตรียมยกระดับการเป็นองค์กรมาตรฐานให้ไปสู่ระดับโลกนะคะรองรับการท่องเที่ยวของประเทศไทยค่ะ นายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะนะคะก็ลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของสำนักงานพิงคนครและประชุมสรุปแผนงานโครงการของสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีที่ห้องประชุมอาคารวารีกุญชรสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีจังหวัดเชียงใหม่โดยมีนายเบญจพลนาคประเสริฐกรรมการบริหารปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนครและเจ้าหน้าที่นะคะให้การต้อนรับ นอกจากนี้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้ปลูกต้นกาลปพฤกษ์ค่ะบริเวณหน้าห้องประชุมอาคารวารีกุญชรนะคะจากนั้นก็ไปเป็นประธานในการประชุมแผนงานโครงการของสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีโดยนายเบญจพลนาคประเสริฐและก็ผู้แทนชุมชนเนี่ยก็จะมีการบรรยายสรุปนะคะแล้วก็นั่งรถชมสถานที่จริงด้วยนะคะทั้งนี้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้มอบนโยบายในการดำเนินงานแก่บุคลากรสำนักงานพัฒนาพิงคนครโดยเน้นย้ำให้มีความร่วมมือกับภาคเอกชนเพื่อให้เกิดปัจจัยในเรื่องของการท่องเที่ยวให้มากยิ่งขึ้นยกระดับแหล่งท่องเที่ยวให้สู่ระดับโลกค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกันค่ะ
ครับ
เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเนี่ย เขาเป็น ที่ที่ ไม่กี่แห่งในเมืองไทยที่เป็นหน่วยงานภาครัฐแล้วก็มีรายได้ ของตัวเองเลี้ยงตัวเองได้มีกำไรนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเกรงว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้าหากว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างของเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเนี่ยไม่ทราบว่ามันจะสามารถพัฒนาและต่อยอดไปสู่องค์กรที่จะมีความคล่องตัวหรือจะมีการที่จะพัฒนาในหลายรูปแบบที่จะต้องเปลี่ยนแปลง รูปแบบต่างๆในเรื่องรองรับในเรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งภาคเอกชนเนี่ยก็อยากเห็นเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเนี่ยมี ระบบของการเปลี่ยนแปลงในกึ่งที่จะ เขาเรียกว่ามีความรวดเร็วเพราะว่าภาคเอกชนเนี่ยต้องการที่จะมีการร่วมมือกับเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีในหลายๆด้านที่จะทำให้เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเนี่ยเป็น world class เป็น ที่ท่องเที่ยวระดับโลก